นับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ได้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลเมืองสิงหนคร จนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คณะกรรมการการเลือกตั้ง ได้มีประกาศรับรองผลการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลครบตามจำนวนแล้ว ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่าน ที่ได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชน ให้เข้ามาทำหน้าที่ที่สำคัญ ในการพัฒนาท้องถิ่นของเราไว้ณโอกาสนี้ด้วย
หากมีสมาชิกสภาท้องถิ่น ผู้มีอายุสูงสุด ไม่ยอมทำหน้าที่นะครับก็ให้เชิญสมาชิกสภาท้องถิ่นผู้มีอายุรองลงไปนะครับมาทำหน้าที่เป็นประธานชั่วคราวแทนนะครับจากการจากการตรวจสอบนะครับ อายุของสมาชิกสภาเทศบาลนะครับที่ได้รับเลือกตั้งนะครับปรากฏว่า สมาชิกสภาเทศบาลเมืองสิงหนครนะครับผู้มีอายุสูงสุดเรียงตามลำดับนะครับผมเรียงมาเพียงสามท่านนะครับท่านแรกนะครับท่านดุลเลาะเชอาวังนะครับอายุหกสิบหกปีนะครับเกิดเมื่อวันที่ยี่สิบสี่พฤษภาคมพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปดนะครับท่านที่สองนะครับท่านมีบุตรและนะครับอายุหกสิบห้าปีนะครับท่านเกิดเมื่อวันที่สิบเจ็ดกันยายนพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้านะครับและท่านที่สามนะครับท่านเกษมฝันเจริญนะครับอายุหกสิบสี่ปีนะครับท่านเกิดเมื่อวันที่ สิบเก้าตุลาคมสองพันห้าร้อยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับตามระเบียบนะครับ ให้เลขานุการสภาชั่วคราวนะครับได้เรียนเชิญนะครับ
เรียนท่านปัญญาจินดาวงศ์นายอำเภอสิงหนคร ปฏิบัติราชการผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านนายกเทศมนตรีเมืองสิงหนครเพื่อนสมาชิกผู้ทรงเกียรติและผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านครับกับผมนายเดลเลาะเยอาหวัง สมาชิกสภาเทศบาล เขตเลือกตั้งที่หนึ่ง ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับการเลือกทำหน้าที่ประธานสภาชั่วคราว ผมขอดำเนินการตามระเบียบการประชุมสภาต่อไป ขอเรียนว่าการปฏิบัติ ของสมาชิกสภาเทศบาลเมืองสิงหนคร ตามมาตรา สิบเจ็ด แห่งพระราชบัญญัติเทศบาลพศสองสี่เก้าหกแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สิบสี่พศสองห้าหกสอง พระราชบัญญัติเทศบาล กำหนดว่าก่อนเข้ารับหน้าที่สมาชิกสภาเทศบาลต้องปฏิญาณตนในที่ประชุมเทศบาลว่าจะรักษาไว้และปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยจะซื่อสัตย์สุจริตและปฏิบัติหน้าที่เพื่อประโยชน์ของท้องถิ่นครับ ผมขอเชิญท่านสมาชิกทุกท่านยืนขึ้นครับและกล่าวคำปฏิญาณข้าพเจ้า นายดลเมาะ เจ๊อาหวัง ขอปฏิญาณว่า จะรักษาไว้และปฏิบัติตาม ซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ทั้งจะซื่อสัตย์สุจริต และปฏิบัติหน้าที่เพื่อประโยชน์ของท้องถิ่น ครับเป็นอันว่า สมาชิกสภาได้กล่าวคำปฏิญาณต่อสภาแล้วต่อไปจะผ่านไปว่าที่หนึ่งครับ เชิญครับ
ต่อผู้ว่าการจังหวัดหรือนายอำเภอนะครับแล้วแต่กรณีภายในจังหวัดนะครับนับแต่วันเลือกนะครับวันนี้นะครับก็ท่านผู้ว่าการจังหวัดนะครับก็ได้มอบให้ท่านนายอำเภอนะครับปฏิบัติราชการแทนนะครับเราก็สามารถนะครับแต่งตั้งสี่พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง และระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยข้อบังคับการประชุมสภาท้องถิ่นพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดและฉบับที่สองพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ข้อหกประกอบคำสั่งจังหวัดสงขลา ที่หนึ่งหนึ่งศูนย์สี่ทับ สอง ห้า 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 ลงวันที่สามสิบเมษายนสองพัน ห้าร้อย ให้คนที่ได้รับคะแนนเท่ากันนะครับตกลงกันเสียก่อนว่าจะให้คนใดเป็นคนจับสลากก่อนหลังหากตกลงกันไม่ได้ให้สภาท้องถิ่นชั่วคราวจับสลากว่าคนใดจะเป็นคนจับสลากก่อนแล้วให้
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา นะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านประธานสภาท่านรองประธานสภาสมาชิกสภาผู้ทรงเกียรติทุกท่านนะครับรวมไปถึงคณะผู้บริหารนะครับท่านนายกท่านรองนายกนะครับท่านเลขานุการนะครับท่านที่ปรึกษาทุกท่านนะครับที่วันนี้นะครับได้ มาร่วมกันนะครับ ทำให้สิงหนครของเราเป็นเมืองที่ พวกเราคุยกันด้วยเหตุด้วยผลเป็นเมืองที่พวกเราให้ความรัก มีความสามัคคีกันนะครับแล้วคาดหวังว่า ในโอกาสต่อไปการทำงานของเทศบาลเมืองสิงหนครจะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับท้องถิ่นอื่นๆต่อไปนะครับวันนี้ได้เวลาอันเหมาะสมแล้วผมขอปิดการประชุมสภาเทศบาลเมืองสิงหนครณ บัดนี้ครับขอบคุณครับ
แพง เอาไปต่อ
ยังไม่เสร็จนะครับ
เสร็จครับเลย
ครับนับครับหนึ่งสองสามครับ ครับหนึ่งสองสามครับ
นี่นะ